นะฮะ
กำลังฟังรายการ ครบเครื่อง เรื่องข่าว ลึกกว่าที่เห็น เป็นยิ่งกว่าข่าว
ช่วงที่สองของครบเครื่องเรื่องข่าวครับเดี๋ยวเราจะคุยกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นนะครับท่านไกรสรกองฉลาดนะครับเพราะว่าจังหวัดขอนแก่นเขาเปิดมิติใหม่ในการจัดงานเทศกาลไหมประเพณีผูกเสี่ยวของจังหวัดขอนแก่นนะครับเขาชูอัตลักษณ์ครับคุณเยมินคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับอัดความเป็นอัตลักษณ์ท้องถิ่นขอนแก่นซอฟต์พาวเวอร์นะฮะงานนี้เขาจะจัดขึ้น ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนี้จนถึงวันที่ สิบ ธันวาคมเลยนะฮะอากาศกำลังเย็นสบายน่าเดินเที่ยวเลยนะครับตอนนี้ท่านผู้ว่าไกรสรอยู่ในสายกับเราครับ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณณรงค์คุณเอมินครับ
ครับครับท่านผู้ว่าเล่าให้ฟังหน่อยครับเราดึงอัตลักษณ์ความเป็นท้องถิ่นขอนของแก่นนะฮะเอามาจัดเป็นงานเทศกาลไหมแล้วก็ประเพณีผูกเสี่ยวในรายละเอียดของงานเป็นยังไงครับท่านครับ
ค่ะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยงานเทศกาลไหมเนี่ยมันมีมาครั้งนี้ก็จะเป็นปีที่สี่สิบสี่
ครับ
จัดมาสี่สิบสี่ปีแล้วเกิดขึ้นครั้งแรกสมัยท่านผู้ว่าชำนาญพจนานะครับ
ครับ
ตอนนั้นท่านเป็นผู้ว่าการจังหวัดขอนแก่นก็มีดำริว่าน่าน่าจะมีการ ส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยหาเอกลักษณ์อัตลักษณ์ที่สำคัญ
ครับ
เนื่องจากขอนแก่นเนี่ยเป็นเป็นเป็นเมืองของผ้าไหมมัดหมี่นะฮะก็เลยได้คิดชื่องานเทศกาลไหมขึ้นมา
ครับ ครับ
นะครับต่อมาก็มีค่อยๆเติมเข้ามาเข้ามาเรื่อยๆฮะเติมเข้ามาเรื่อยๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ มีการเติมเข้ามาก็คือเรื่องประเพณีผูกเสี่ยวเนี่ยมันเติมในปีสองสาม
ครับ
นะครับต่อมาปีสองหกก็เพิ่มงานกาชาดเข้าไปอีกนะครับ
อ๋อ
แล้วก็สุดท้ายก็ตอนนี้คำว่าซอฟต์พาวเวอร์กำลังดัง
ครับ
ค่ะ
ครับ แล้วก็เลยเพิ่มคำว่าซอฟต์พาวเวอร์เข้าไปอีก
เอ่อเพิ่มเข้าไป ก็คืออยู่ในงานเดียวกันเนี่ยแหละไปนี่ได้ครบเลย
นะฮะ
มีไหมมาก่อน
ได้ได้ครบ
ผูกเสี่ยวตามมาซอฟต์พาวเวอร์รวมพลังเข้าไปอีก
ได้ครบ ครับผม ครับผมครับแล้วก็ มีเรื่องของงานกาชาดเพื่อที่หารายได้ไปให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนคนขอนแก่นที่ประสบกับ ข้อกรรมต่างๆนะครับในแต่ละปีเนี่ยมีจำนวนมาก
ครับ
มาย ด้วยกันนะฮะอันนี้ก็จะเป็นเป็นที่มาของงานครับ
อ่าฮะแล้วเราหยิบยกอะไรมาบ้างล่ะครับหนึ่งอัตลักษณ์ของเราก็มีจุดเด่นของเราอยู่แล้วงานไหมมาและซอฟต์พาวเวอร์เราชูอะไรในงานนี้บ้างอะครับ
จริงๆแล้วขอนแก่นเนี่ยผมว่าเป็นเป็นเมืองที่มีความครบเครื่องนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะฮะเรื่องเรื่องซอฟต์พาวเวอร์เนี่ย
ครับ ครับ
ซึ่งถือว่าตอนนี้ ซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยต้องต้องกราบเรียนเนี่ย ถ้าภาษาผมเนี่ยนะฮะก็คือเหมือนป้ายยานะฮะ
ครับ
ป้ายยาให้เชื่อให้ให้ใช้นะฮะให้ซื้อนะฮะให้ทำตามนะครับ
อ่าฮะ ครับ
โดยปราศจากการใช้กำลังบังคับนะฮะ
อ่าเป็นพลังอ่อนละมุนละมุนนะประมาณนั้น
ผมก็ถือว่า อ่านั่นนะฮะตอนนี้ ผมผมมองว่าอีสานเราเนี่ยเป็นยักษ์ใหญ่ทางวัฒนธรรมที่ที่หลับไหลมานาน
ครับ
นะครับตอนนี้ยักษ์ใหญ่ตอนนี้ตื่นแล้วนะครับจะเห็นได้ว่าตอนนี้ภาพยนตร์นะฮะเรื่องภาพยนตร์เรื่องอาหารนะครับ
ค่ะ
ครับ
แต่ก่อนผมผมไปเรียนหนังสือกรุงเทพเนี่ยอยากทานส้มตำอยากทานลาบก้อยเนี่ยต้องไปหน้าปั๊มเท่านั้นนะครับเพราะว่าหน้าปั๊มจะเป็นที่จอดแท็กซี่กับตุ๊กๆนะครับซึ่งส่วนใหญ่เป็นคนอีสานแต่
ครับ ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ปรากฏว่าอาหารอีสานขึ้นห้างขึ้นเหลาเต็มไปหมด
อืม
นะครับ
ค่ะ
แล้วมีความมีอินเตอร์ขึ้นนะแล้วก็ มันมีหลายอย่างไม่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารเรื่องเรื่องแฟชั่นก็คือเรื่องผ้าไหมนะครับที่เราจะ
ค่ะ นักร้องเนี่ยนักร้องลูกทุ่งเนี่ยก็อีสานเนี่ยหลายคนก็โด่ง
ก็ใช่
โอ้เอาเอาดารานักร้องเนี่ย
ดังนะ
โดยเฉพาะหมอลำเนี่ยหมอลำตอนนี้นะฮะ
อืม อ่าอ่า ครับ
ไม่ใช่แสดงเฉพาะหมอหมอลำที่ที่มีอยู่ขอนแก่นเนี่ยถือว่าเป็นเมืองเมืองหมอแคนแดนหมอลำเนี่ยนะฮะ
ครับ
ตอนนี้ไปแสดงถึงใต้เลยนะครับบาง
ครับ
ค่ะ
วงเนี่ยผมจะจ้างมางานใหม่ปีนี้ยังจ้างไม่ได้เลยต้องต้องเป็นปีหน้านะฮะ
ค่ะ
ให้กลับบ้านเฮาเตอร์อย่างเงี้ยไม่ไม่มาเลยเหรอฮะ
ไม่มาฮะเขา
คิวแน่นคิวแน่น
คิวแน่นคิวไม่ว่างเลยนะครับ
โอ้โห
ต้องต้องยอมรับว่า
ค่ะ
มี เงินทองไหลเวียนในในในวงการหมอลำเนี่ยปีหนึ่งไม่น้อยแล้วก็มีเพลงอย่างที่ที่คุณเอมินพูด
อืมครับ
ค่ะ
เพลงที่เกิดจากต้นทุนต่ำๆแต่ก่อนเราต้องถ้าไม่อยู่ค่ายใหญ่ในโอกาสที่จะเกิดในยาก
อืม
ครับ
หรือนี่เด็กสมัยนี้ไม่ต้องเลยนะบางทีต้นทุนต่ำๆนะครับแล้วก็ไม่ได้มีชื่อเสียงอะไรมาก่อนเนี่ยสามารถทำดนตรีทำเนื้อร้องให้โดนใจเนี่ยก็สามารถที่จะจะจะสร้างรายได้สร้างชื่อเสียงได้นะจำนวนมหาศาลผมถือว่าเนี่ยเป็นการเปิดโอกาสแล้วก็ขอนแก่นเนี่ยค่อนข้างครบเครื่องเรื่องนี้นะครับเพราะ
ค่ะ
ครับ
เราเป็นศูนย์กลางของของของภาคอีสาน
ค่ะ
นะครับพวกวัฒนธรรมเรื่องประเพณีต่างๆก็จะมากระจุกตัวอยู่ที่นี่มีการแลกเปลี่ยนโดยเฉพาะอย่างยิ่งการแลกเปลี่ยนผสมผสาน
ครับ
เพราะคนเดินทางไปมาหาสู่กันเนี่ยนะแต่ละชาตินะเดี๋ยวนี้ไม่ไม่ใช่เฉพาะคนไทยคนจีนเท่านั้นนะเดี๋ยวนี้ฝรั่งเต็มไปหมดเลยฮะ
ค่ะ
นะครับแล้วก็มันทำให้เกิดการผสมผสานด้านวัฒนธรรม
อ่าฮะ
ค่ะ
นะ
เห็นเห็นว่ามีการจะมีการประกวดคลิปอีสานมีดี
ครับ
อันนี้รายละเอียดเอ่อเอ่อการเข้าร่วมประกวดนี้เป็นยังไงอะครับท่านผู้ว่าฮะ
ก็คือเราเราเห็นว่าตอนนี้ ไม่ว่า เด็กหรือผู้ใหญ่เนี่ยเล่น TikTok กันเยอะนะครับ
ครับ
นะฮะแล้วก็ถ้า ได้ มีการทำวิดีโอสั้นหรือคลิปนะฮะลงบน TikTok เนี่ย
ครับ
ใน เป็น ในลักษณะส่งเสริมมรดกทางภูมิปัญญาวัฒนธรรมเนี่ยนะฮะ
ครับ
แล้วก็เผยแพร่งานของของเราเนี่ย ในในแง่รวมจุดเด่นในงาน งานไหมเนี่ย
ครับ
ในงานเทศกาลไหมเนี่ยแล้วไปนำเสนอนะครับเราก็จะนับจากยอดไลค์ยอดแชร์อะไรต่างๆเป็นเป็นหลักนะฮะอันนี้เราก็จะมีรางวัลให้นะครับ
อ๋อ ครับ
ค่ะ
โอ้โห อันนี้ก็
ของบัตร
ผลที่ได้ก็คืออะไรครับ คนก็จะเห็น อ่าภาพของงานเนี่ยขยายวงกว้างมากขึ้นสิครับถ้าอย่างเงี้ย
คือคือเดี๋ยวนี้คนเนี่ยคนทุกคนคือสื่อ
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
แต่ละคนเนี่ยมีทั้งกล้องถ่ายรูปมีทั้งกล้องถ่ายวิดีโออยู่ในมือนะครับ
อ่าฮะ ครับ
พร้อมที่จะเผยแพร่ทุกอย่างจะเห็นได้ว่าก่อนก่อนกินอาหารเนี่ยก็ต้องถ่ายรูปไว้ก่อนถ่ายก็ไม่ได้ถ่ายเก็บไว้คนถ่ายไปก็ไปโพสต์เพราะฉะนั้นถ้ามาเที่ยว
อ่าฮะ ครับ อย่างน้อยเพื่อนๆหรือว่าคนติดตามเราต้องรู้นะครับว่าเราทำอะไรอยู่
นะฮะ ใช่ไหมถ้าถ้าคนมาเที่ยวงานใหม่แล้วถ่ายเขาก็ไปทำอย่างเงี้ยเท่ากับช่วยเรา
อ่าอ่า อ๋อใช่ฮะ อย่างเอาคุณเยมินมีคนตามเป็นแสนอย่างเงี้ยคุณเยมินโพสต์ว่างานไหมมีอะไรไฮไลท์เด่นอย่างเงี้ย
ช่วยเรา
ค่ะ
คนก็จะเห็นเป็นแสน
ใช่ฮะช่วยเราโฆษณาเท่ากับเป็นการเราไม่ต้องไปลงทุนโฆษณาประชาประชาสัมพันธ์เลยเลยนะฮะ
อืม ค่ะ
อ๋อ
อันนี้ก็เป็นแนวคิด
แล้วถ้าเกิดใครมียอดวิวมียอดติดตามมากกว่ากันในงานนี้ได้รางวัลเหรอครับ
ใช่ใช่ครับเราก็จะเอาไปวิทยาศาสตร์ตัวเลขโกหกไม่ได้ยกเว้น
ค่ะ
ครับ
ยกเว้นพวกไปปั่นยอดกันขึ้นมานะอันนี้ผมก็ให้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 ดูรายละเอียดตรงนี้ด้วย
อ่า มีระยะเวลาในการส่งผลงานไหมคะ
อ่ายี่สิบแปดพฤศจิกายนสิบธันวานะครับ
อ๋อภายระหว่างงานพอดีเลยนะครับ
เราจะประกาศผลสิบเอ็ดธันวานะฮะ
อืม
สำหรับงาน งาน เด่นๆนะครับ
ครับ
ในงานเทศกาลใหม่เนี่ยเราจะเริ่ม แม้งานจะเปิดพิธีเปิดวันที่ยี่สิบเก้านะฮะแต่ก่อนก่อนเปิดงานเราจะมีรำบวงสรวงก่อนปีที่แล้วเนี่ยพี่น้องประชาชนคนขอนแก่นมาร่วมประมาณ สี่หมื่น กว่าคนนะครับ
โอ้
มาร่วมรำบวงสรวงนะครับ
ครับ
เริ่มเวลา สิบหกนาฬิกาบริเวณศาลหลักเมืองนะครับ
ครับ
ซึ่งทุกคนก็ถือว่าเป็นสิริมงคลนะครับที่ได้มามีโอกาสรำบวงสรวงเมือง
ครับ
นะฮะแล้วก็จะเห็นได้ว่าแต่ละปีก็จะมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ผมก็บอกว่าไอ้ต้องชาวบ้านก็มีคำถามว่าต้องแต่งชุดอะไรไหมให้เหมือนกันไหมผมก็บอกว่ามันไม่จำเป็นหรอกถ้าเขามีความศรัทธาเนี่ย
ครับ
ความศรัทธาของคนไม่ควรจะถูกจำกัดโดยโดยชุดที่มีหรือไม่มีชุดแต่บางคนเด็กนักเรียนผมว่าไม่มีชุดแนวชุดนักเรียนมาลำก็ไม่เห็นเป็นไรเลยขอให้มีความเชื่อความศรัทธานะจะเป็นชุดอะไรก็ได้นะขอเป็นผ้าไทย
อืม ค่ะ
ครับ
นะครับให้มีความเหมาะสมกับกับกับงานก็ได้นะฮะ
อ๋อฮะ
แล้วก็วันที่ยี่สิบเก้าเราจะมีขบวนแห่ขบวนแห่ปีนี้จะต่างกับที่ที่ผ่านมาที่ผ่านมาเราจะแห่บ่ายๆร้อนผมก็บอกไม่เอาอ่ะ ผมอยากให้แห่กลางคืน
ครับ
ก็คือจะเริ่มเริ่มตั้งแต่ห้าโมงเย็นเป็นต้นไปนะฮะจะมีขบวนแห่แล้วก็เพราะว่าตอนนี้มันมันมืดเร็วเพราะเข้าสู่
ค่ะ
ฮะอากาศกำลังดีเลยนะฮะวันที่ยี่สิบเก้าปลายเดือนนี้นะครับ
ฤดูหนาวแล้ว นะฮะ
รู้สึกจะเป็นคืนวันลอยกระทงด้วยนะคะ
ถามว่า
อืม
วันนั้น
นะฮะ แห่ตอนกลางคืนมันได้อะไรคือคือผมอยากย้อมสีถนนด้วยแสงด้วยสี
ครับ
อ๋อค่ะ
แล้วก็พวกไดไอซ์อะไรต่างๆพอกระบวนแห่ผ่านไปจุดที่ต้องหยุดแสดงเนี่ย
ครับ
ผมเชื่อว่าน่าจะมีช่างภาพต่างๆไปบันทึกภาพกันมากมายไปหมดแล้วก็ในขบวนแห่เนี่ยตอนนี้ที่เราคุยกันยาวมากเลย
ค่ะ
นะ แล้วก็มีแต่ละหน่วยงานโดยเฉพาะยิ่งโรงเรียนสถานศึกษาใหญ่ๆเนี่
ครับ
ยที่อยู่ในในจังหวัดเนี่ยพร้อมใจกันที่จะมามาช่วยกันทำให้งานขบวนแห่
ครับ ฮะ
ของงานไหมปีนี้มีสีสันแล้วก็มีความอลังการมากขึ้นพอสองทุ่มครึ่งเราก็เปิดพิธีเปิดโดยท่านอนุทินชาญวีรกุลนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยอันนี้ท่านรับปากผมแล้วนะฮะผมยื่นหนังสือด้วยตัวเองว่าท่านจะมาประธานในพิธีเปิดให้
ค่ะ
ครับ
ครับ
เรียก
แล้วก็
ครับ
ได้ว่าค่ะงานปีนี้ถ้าฟังดูทางผู้ว่าเหมือนจะจัดจริงยิ่งใหญ่กว่าทุกปีเลยเรียกอย่างนั้นได้ไหมคะ
ได้ฮะผมผมเรียกว่าซอฟต์พาวเวอร์ต่างๆใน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 อีสานที่มีอยู่นะในขอนแก่นจะมัดรวมกันอยู่ที่นี่เลยนะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสินค้าโอท็อปเรื่องอาหารการกินเรื่องวัฒนธรรมต่างๆเรื่องหมอลำนะครับแล้วก็ต้องขอขออนุญาตนะฮะว่าการแสดงบนเวทีกลางเนี่ยเราจะเน้นหมอลำเป็นหลักนะครับ
ครับ
นะเน้นหมอลำเป็นหลักก็ต้องขออภัยว่า เออไม่ได้ว่ากีดกันอะไรเพราะว่าเราเป็นเมืองหมอแคนแดนหมอลำเราก็ต้องเน้นเรื่องของหมอลำเป็นหลัก
โอ้โห เดี๋ยวนี้คนซึมซับหมดแล้วครับท่านผู้ว่าฮะ อย่างอย่าง
ค่ะ
ครับผม
ภาพยนตร์ที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ท่านนายกยังต้องไปดูเนี่ย ไม่ได้ภาษาไทยนะฮะ เป็นภาษาพื้นถิ่นนะฮะ
ครับ
คนก็
ใช่ใช่
ก็ฟังออกนะ
อืม
นะแล้วเดี๋ยวนี้ภาษาภาษาอีสานก็เริ่มซึมซับเข้าไปคนภาคกลางก็เด็กๆก็บางทีก็เอาบางคำไปใช้แล้วนะ
อ่า
ครับ
ค่ะ
อย่างพื้นๆนะคำว่าแซบอย่างเงี้ย
ครับ
ทุกคนรู้หมดนะ
อา อา ๆ โอ้อย่างอย่างนี้ครับท่านผู้ว่า
ใช่ไหมฮะ
เฉพาะรำบวงสรวงเนี่ย ปีที่แล้วก็ สี่หมื่น คน ปีเนี้ย อ่า เอาไม่น้อยกว่าเดิมเนี่ยนะฮะ อย่างแสดงว่าการ การดึงดูดนักท่องเที่ยวไม่ใช่เฉพาะคนขอนแก่นอย่างเดียวสิครับ ถ้าอย่างเงี้ย เรา เราหวังนักท่องเที่ยว เราหวังจังหวัดข้างเคียงด้วยนะครับ ถ้าอย่างนั้นนะครับ
ใครก็ได้ครับที่มีความเชื่อถือถือศรัทธาเจ้าพ่อศาลหลักเมืองของของขอนแก่นและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆของขอนแก่น
ครับ
นะครับเชิญมาร่วมได้หมดแล้วก็เราไม่ไม่ได้ว่าต้องมีชุดบังคับนะฮะ
ครับ
คุณต้องไปตัดชุดตามที่เราบังคับถึงจะได้มาลำผมบอกแล้วชุดเนี่ยสามารถที่จะคุณคุณมีชุดผ้าไทยอะไรก็ได้ที่คุณมีอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องไปตัดใหม่ซื้อใหม่นะฮะใช้ได้หมดนะ
ครับ
นะหรือแม้นักเรียนนักศึกษาอยากมาร่วมเนี่ยแต่งชุดนักเรียนมาผมว่าน่ารักดี
ครับ
นะฮะอยากจะมาร่วมกันเราอยากได้เรื่องของกระบวนการมีส่วนร่วมแล้วเชื่อไหมฮะว่าไอ้ไอ้งานรำบวงสรวงเนี่ยมันก่อให้เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจไง
ครับ
คืออย่างเช่นผู้หญิงเนี่ยโดยธรรมชาติเนี่ยจะมารำบวงสรวงเนี่ยบางที รำเย็นเนี่ยตื่นแต่เช้าเลยฮะไปทำผมแต่งหน้ากันนะนั่งทำผมแต่ง
<laughs> ร้านทำผมก็ อ่าลูกค้าจะเยอะขึ้น
หน้าก็มีรายได้
อา
อ่าได้มีรายได้ทั้งจังหวัดนะเพราะมาทั้งจังหวัดนะฮะอันนี้ก็เป็นเป็นเป็นตัวอย่างบางตอนอย่างอย่างปีที่แล้วผมให้สถิติจังหวัดเนี่ยสำรวจข้อมูลว่ารายได้เงินสะพัดในในระหว่างเทศกาลงานไหมที่ขอนแก่นเนี่ยเป็นเงินเท่าไหร่
ๆครับ ครับ
ทั้งหมดสามร้อยยี่สิบหกล้านนะฮะที่เขาประเมิน
โอ้โฮ
นะเกิดในงานเนี่ยในงานไหมเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ล้าน
ครับ ครับ
และเกิดภายนอกนะนอกงานก็คือผลกระทบผลพลอยได้ต่างๆอย่างที่ผมกราบเรียนนะเช่นผู้ช่างตัดผมช่างแต่งหน้าอาหารการกินร้านรวงต่างๆที่อยู่ข้างนอกงาน
อะฮะ อา ครับ อะฮะ โรงแรมที่พักอีก
ร้อย อีกร้อยเจ็ดสิบสองล้านนะนะงานใหม่ปีที่แล้ว
อืม อะฮะนี่รวม
นะ
ๆ แล้วก็เกือบ พัน ล้านแล้วนะครับเนี่ย
ครับแล้วแล้วปีนี้นะผมผมต้องขออนุญาตกราบเรียนว่าผมเคยเป็นผู้ว่ากาฬสินธุ์ผมคิดคิดเรื่องทะเลทุงที่ที่พระธาตุยาคูนะ
ครับ
แล้วทุงเนี่ยก็เป็นสัญลักษณ์ของว่าถ้ามีงานมงคลเนี่ยเขาก็จะมาประดับประดากันนะครับ ปีนี้ผมให้ให้ระดมทุงทั้งหมดในจังหวัดขอนแก่นให้ทำหมู่บ้านละสองสองต้นนะครับมาแขวนบริเวณงานเนี่ยสี่พันกว่าสี่พันกว่าต้นด้วยกันเนี่ยจะอลังการขนาดไหนนะ
ครับ อืม ครับอะ
โดยเฉพาะบริเวณงานก็เชิญมาถ่ายรูปกันได้
ครับครับเชิญ
นะครับแล้วก็ในงานก็มีเรือนโบราณนะครับ
ครับ
ผมให้ทำอำเภอละหลังเนี่ยมาเป็นเรียกว่าได้เป็นหมู่บ้านย้อนยุคเลยนะฮะ
อืม
ทำจากไม้นะครับเป็นเรือนโบราณเป็นเรือนยกด้วยถุนสูงนะครับ
ครับ
ที่เด็กปัจจุบันก็น่าจะไม่ไม่ค่อยได้เห็นแล้วนะฮะเพราะว่าบ้านเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีใต้ถุนแล้ว
ไม่ค่อยได้เห็นแล้วนะ อืม ครับ
นะฮะ
ครับ ครับ เชิญชวนกันนะฮะ เรื่องของงานเทศกาลไหม